สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ FC คอหวยทุกท่านนะครับ มาดู อันนี้แอดจะรวบรวมนะครับ เลข จากเจ้าแม่ดังนะครับ แล้วก็เจ้าพ่อดังที่ ดังที่สุดในประเทศไทยทุกวันนี้นะครับมาดู อาจารย์ท่านแรกเลยครับเจ๊ฟองเบียร์นะครับ เจ๊ฟองเบียร์2งวดแล้วนะที่ไม่โดนนะครับ แต่ว่าที่อันดับหนึ่งน่าจะเป็นเจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะครับ เรามาดูเจ๊ฟองเบียร์เห็นไหมทุกคน เจ๊ฟองเบียร์จะมี2ใบนะครับ ทุกคน ตามที่สถิติดูก็บางที่ใบ2หรือใบ1ใบออกก่อนก็อาจจะเข้าหรือว่าใบออกที่หลังก็อาจจะเข้านะครับ ทุกคน มาดูใบที่ออกก่อนนะครับ คือ เด่น5นะครับ เจ๊ฟองเบียร์ให้ใบที่ออกก่อนนะครับ คือเด่น5เนาะมี51 58 59 50แล้วก็ ชุด3ตัวนะครับ750นะ ซ้ายมือนะครับ คือน่าจะเป็นใบแรกคือใบ1แล้วก็ อีกใบที่2นี่คือเด่น6นะครับ ทุกคนนี่เนาะตามนี้เลยนะครับ เด่น6มาดู อาจารย์ไม้เอกครับทุกคน อาจารย์ไม้เอกก็ให้มา ทุกคนว่างวดนี้อาจารย์ไม้เอกจะเด็ดไหมครับงวดที่ผ่านมานี่หลุดนะไม่โดนนะครับมาดูอาจารย์ไม้เอกก็ให้มางวดนี้ เด่น5นะครับเด่น5กับ8แต่ว่าที่เน้นๆคือ8เนาะฟัน8นะครับ มาดูเลยชุด3ตัวอาจารย์ไม้เอกก็ให้มา518นะครับตัดเล่น2ตัวก็ได้15 18 28หรือว่า58เนาะทุกคน อันนี้คือกันนะครับ อันนี้กันนี้68กับ61นะครับ ทุกคนอันนี้อาจารย์ไม้เอกไม่ได้ให้นะครับ แต่ว่าแอดลงให้เพื่อมันล็อกนะครับ ทุกคนโอเคเนาะ มี68กับ61นะครับอันนี้ก็ สำหรับอาจารย์ไม้เอกนะครับ ทุกคนนะ ก็ตามนี้เลยนะครับ FC ของอาจารย์ไม้เอกทุกคน พิจารณาเอาเองนะครับ วันพรุ่งนี้แล้วนะหวยออกวันอาทิตย์นะครับ ทุกคนนะ โอเคนะครับ ขอให้โชคดีครับ มาดูเจ้านี้เลยอาจารย์นี้เลยครับ ทุกคน งวดที่ผ่านมาเข้า50เนาะ เข้า50แต่ออกข้างบนนะครับ ทุกคนนะ คือ แอดเอยล่าเนาะอาจารย์เอยล่าเพิ่นให้มานะครับทุกคนงวดที่ผ่านมาเนี่ยเข้า5005นะครับแต่เอยล่าให้ข้างล่างแต่ออกบนนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ เรามาดู งวดวันที่16ครับแอดเอยล่าให้มา8นะครับทุกคนให้8นะครับข้างบนข้างล่างให้5นะดูดีๆนะครับโอเค ให้8คือ8วิ่ง8นั่นแหละนะ มี508 708 908นะครับตัดเล่น2ตัวก็จะได้08นะ เอา09เข้าไปก็ได้นะ0705นะครับทุกคน78ด้วยโอเคเนาะ มาดูข้างล่างครับแอดเอยล่าท่านให้เลข5มี52 56แล้วก็58ทุกคน สำหรับ FC ของแอดเอยล่าก็ จดไว้เลยครับทุกคนซื้อไว้เลยเนาะตามนี้เลยข้างล่าง5ข้างบน8นะครับทุกคนนะ โอเค มาดู เจ้าแม่คนที่3กันเลยครับอันนี้ แม่น้ำหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าแม่น้ำหนึ่งก็ หลุดไปหลายงวดเหมือนกันนะครับทุกคนนะมาดูงวดนี้ แม่น้ำหนึ่งให้มา2ชุดเท่านั้นทุกคนฟัน9นะครับแม่น้ำหนึ่งให้มามี6มี6446หรือว่า9229นั่นเอง ชุดนี้แม่น้ำหนึ่งไม่ได้ให้ชุด3ตัวนะครับทุกคนให้เลขแค่ ไม่เยอะนะครับ2ตัวนะครับหรือว่า2ชุดนั่นเอง อันนี้กันนี่คือแอดลงให้นะครับมี95เอ้ย9 94แล้วก็65นะครับทุกคนนะ อันนี้แอด5ลงให้กันไว้เฉยๆนะครับของแม่น้ำหนึ่งมี64กับ92นะครับทุกคนนะไม่มี3ตัวนะครับ อ่ะ มาดูเจ้าแม่อันดับหนึ่งของเราเลยทุกคน เพื่อนๆว่าเจนุกบารมีมหาเฮงนี่เข้าบ่อยไหม ตามที่แอดดูประวัติแกนี่เข้าบ่อยนะครับของอาจารย์นี้เนาะ งวดที่ผ่านมาเจนุกมหาเฮงท่านให้บอกว่าอัด50นะทุกคนจำได้นะคลิป ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ เจนุกท่านให้อัด50นะครับทุกคนมันก็ออกจริงด้วยนะอัด ออกตัวที่ให้อัดหรือว่าตัวที่เน้นเนาะเจนุกท่านให้มานี่แม่นโคตรแม่นเลยทุกคน มาดูงวดนี้เลยงวดวันที่17นี่นะครับ เจนุกให้เลข1ทุกคน มีชุด3ตัว617 607นะครับทุกคนมีชุด2ตัวมี19 18 15 29 20แล้วก็70เจ๊ท่านบอกว่าอัด71นะครับทุกคนนะอัด17นะ7117โอเคเนาะตามนี้เลยครับทุกคนขอให้โชคดี มาดูแอดแมงปอนะครับทุกคน แอดแมงป่อนี่ก็ทุกๆงวดนะครับทุกคนมันจะมี2ใบนะดูดีๆนะครับ มันจะมี2ใบนะทุกคนมันไม่รู้ใบจริงหรือใบปลอมแต่ว่าน่าจะทำขึ้นมาเผื่อว่าถ้าเป็นใบปลอมมันก็จะเข้าใบปลอม ถ้ามันใบจริงก็อาจจะเข้าใบจริงบางที่ใบปลอมก็โดนบางที่นะใบจริงก็ไม่โดนนะแล้วแต่ทุกคน อันนี้แอดมาลงมาให้นี้น่าจะเป็นของจริงนะครับ ดูจาก ชุด3ตัวแล้วก็ชุด2ตัวนี้ น่าจะเหมือนของจริงเป๊ะนะครับสังเกตดูดีๆนะของจริงจะประมาณนี้นะทุกคนนะ อาจารย์แอดแมงปอท่านให้ชุด3ตัวเลยดูเลยทุกคน มี518 418 918 915 715 805นะครับมาดูชุด2ตัวของ อาจารย์เพิ่นให้มา18 15 14ทุกคน08 48 85 95 75แล้วก็05เนาะทุกคนนะ ตามนี้เลยนะครับทุกคนมันจะมี2ใบนะทุกคนนะดูดีๆนะครับ มาดูอีกอาจารย์ท่านนี้เลยทุกคน อาจารย์คุณไก่นะครับคุณไก่นะทุกคนคุณไก่เนาะน่าจะรู้ดีนะครับ คุณไก่ครับท่านให้มางวดที่ผ่านมานี่หลุดไปนะของอาจารย์นี้เนาะ ก็ เรามาลุ้นต่อนะครับงวดต่อไปนี่ ของคุณไก่ท่านให้จะถูกไหมชุด3ตัวมีอยู่416ทุกคนแล้วก็816แค่นี้นะอย่าลืมตัดเล่น2ตัวด้วยนะทุกคนตัดแล้ว มาดูชุด2ตัวของอาจารย์คุณไก่ท่านให้มา มี82ทุกคน87 64 67ตัดเล่น2ตัวแล้วมี14กับ16ทุกคนแล้วก็18ด้วยนะ ดีๆนะครับทุกคนนะอาจารย์ท่านให้ตัด อาจารย์ท่านตัดให้แล้วเนาะ2ตัวแล้วก็ชุด3ตัว ข้างบนนี้อาจารย์ท่านให้วิ่งนะทุกคนนะวิ่ง6วิ่ง6กับ1โอเคไหม วิ่ง6กับ1ส่วนข้างล่างอาจารย์ท่านให้วิ่งตัวเดียวคือเลข8นะครับทุกคนนะถ้าจะวิ่งก็วิ่งได้นะเลข8นะ ผมว่าวิ่งล่างนี้ได้เยอะกว่าวิ่งบนนะครับทุกคนเพราะว่าข้างล่างมันได้เยอะอยู่แล้วโอเคเนาะ แอดก็ขอขอบคุณนะครับทุกอาจารย์ทุก สำนักเลยทุกคน ก็ตามนี้ครับแอดก็สรรหาอาจารย์ที่ดังๆมาให้แล้วนะ อาจารย์ดังๆนี่คืออาจารย์ที่แม่นที่สุด <laughs> ในประเทศไทยในตอนนี้เนาะเอามาดูแอดหนุ่มบ้างทุกคน แอดหนุ่มท่านให้บนตัวเดียวคือเลข1เลข1ทุกคนรู้สึกว่าเหมือนของอาจารย์ไหน ของอาจารย์คุณไก่นะครับคุณไก่นะครับ ท่านให้ ข้างบน6กับ1ถูกไหมของอาจารย์ไก่ครับมาดูอาจารย์แอดนมก็ให้1เหมือนกันนะครับทุกคนนะวิ่งเลยใครวิ่งถ้ายังไม่เหนื่อยวิ่งเลยนะครับข้างบนแอดหนุ่มท่านให้เลข1ครับฟันธงเลย1จะขึ้นข้างบนหรือเปล่างวดนี้นะครับทุกคนนะโอเคเนาะอย่าลืมนะครับ อ่ะมาดูอีก อันนี้เลขดังโอเคลอตเตอรี่นะครับทุกคน เลขดังของลอตเตอรี่โอเคลอตเตอรี่เนาะ มาดูเลขดังมีเลขอะไรบ้างทุกคนมี18เห็นไหม2879ครับ9512 76 76ก็โดน0440อ้าว15มีอีกทุกคน1566เลขพศเนาะ1666เนาะ มาดูอีกเลข1คือ91ทุกคน91นี่เลขจากไหนนะไม่รู้ครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นเลขดังนะครับ เลขดังของโอเคลอตเตอรี่นะครับทุกคนนะ ก็ตามนี้เลยนะครับตามที่แอดดูนี่ก็มี18ก็ดังอยู่แล้วนี่ครับ28 76 15เนาะ15ก็ดังครับ โอเคเนาะ04 04 91 95โอเค95นี่หลายปีแล้วนะ <laughs> รู้สึกว่าหลายปีแล้วนะพูดคำว่าหลายปีเลยยังไม่มานะครับ95 95นะทุกคนนะย้ำนะครับ95 95 59เนาะ โอเคทุกคน95นี้หลายปีมากแล้วนะครับตามที่ คอหวยนะคอหวยจะรู้ดีนะครับทุกคนนะโอเคนะแอดก็ นำมาลงให้วันนี้คือวันสุดโค้งสุดท้ายนะครับต้องเร่งต้องรีบนะครับ โค้งสุดท้ายต้องเร่งต้องรีบเนาะทุกคนนะ เพราะว่าหวยออกวันอาทิตย์งวดนี้ทุกคนวันอาทิตย์จะมีเบิ้ลนะทุกคนดูดีๆนะมีเบิ้ลแล้วก็มีเรียงครับมีเรียงหรือว่าเลขพี่เลขน้องนั่นเอง มาดูอันนี้แนวทางอีกท่านนี้ ท่านให้ดูจากสูตรที่อาจารย์ท่านทำมานะทุกคนนะ งวดที่ผ่านมามี6 มี6 3มี605ใช่ไหม เลขอันนี้น่าจะเป็นสูตรเด็ดของอาจารย์ท่านมานะทำขึ้นมานะทุกคน ว่าเข้าไหม มี1งวด2งวด3งวด4งวดเข้ามา4งวดแต่ว่าอาจารย์ท่านไม่ได้จับคู่ให้เนาะ แต่ว่างวดนี้อาจารย์ท่านจับคู่ให้มา ชุด3ตัวนะทุกคนดูดีๆนะครับ อาจารย์จับคู่ให้มามีเลขอะไรมี089เหรอ ใช่ไหม089 082ทุกคน094ใช่ไหม094หรือ097เนาะ097อ๋อ097 092ทุกคนเพราะว่าเลข4ไม่มีมีเลข7ใช่ไหมแล้วก็007 002โอเคทุกคนมี1 2 3 4 5 6 6ชุดนะชุด3ตัวทั้งนั้นเลยทุกคน มาดูอันนี้เลขปลด ชุดปลด ชุดปลดหนี้นะครับทุกคนนะอันนี้ของผู้ใหญ่วิทย์เนาะอ๋อทุกคน มาดูหรือว่าแอดลงไปแล้วแต่ว่าแอดลงซ้ำนะไม่รู้เหมือนกันอันนี้เผื่อว่า FC ท่านไหนยังไม่ได้ดูนะครับแอดก็ต้อง ลงเผื่อ ชุดปลดหนี้นี้หมายความว่าของ เลขของอาจารย์ผู้ใหญ่วิทย์ท่านให้มานะครับทุกคนนะ มีชุด3ตัวทุกคน806 806มีตัดเล่น2ตัวมี06แล้วก็09เนาะ06 09นะครับที่ท่านตัดให้เนาะอย่าลืม08ด้วยทุกคน86ด้วยตัดให้หมดนะครับโอเคเนาะ มาสุดท้ายแล้วทุกคนขอให้โชคดีวันพรุ่งนี้หวยออกวันอาทิตย์นะครับทุกคนแอดก็ขอขอบคุณนะครับขอให้ FC ทุกท่านปังๆเฮงๆกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ